ไม่สวยไม่เดิมไม่ดีไม่ขายครับ X Series ที่สวยดำดำดุดุหล่อๆแบบนี้นะครับรอถึกบึกบึนสวยน่าใช้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ช่วงล่างเหมือนรถเก๋งขับนุ่มสบายน่าใช้มากเป็นกระบะสี่ประตูคันหนึ่งเลยที่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับคันนี้ได้ตัว X Series รุ่นพิเศษนะครับสวยไม่ซ้ำใคร คันนี้มีโปรให้ด้วยนะครับเรียกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นเลยคือยางนะครับเป้แถมยางให้ลูกค้าใหม่สี่เส้นนะครับพร้อมกับมี warranty รับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับสนใจกระบะสวยมือสองนะครับติดต่อช่างเป้เลยครับเป้วิศวะฝ่ายขายกระบะโดยตรงนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับขายรถกระบะเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอันดับต้นๆนะครับคัดรถสวยกระบะเกรด A เท่านั้นนะครับอย่างคันนี้เป้ไปซื้อมาแล้วลอง test ได้ลองขับแล้วนะครับ เดิมสวยและได้รถปีใหม่ด้วยคันนี้นะครับข้อดีนะช่วงล่างนุ่มเหมือนรถเก๋งนะครับขับ smooth ขับนุ่มนะครับไม่กระโชกโคกฮากนะครับและ option ให้มาครบมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถอยมีกล้องหลังให้มีจอครบนะครับสะดวกสบายเหมือนขับรถเก๋งเพราะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถคันนี้ผลิตนะครับปี ยี่สิบสอง นะ รถแค่สองปีกว่าๆนะครับ รถสองปีกว่าสภาพสวยเดิมสี่ประตูสีดำนะครับ X Series จะมีเรียกว่ากระจังหน้าที่เป็นสี two-tone นะครับเป็นตัวดำเงาตัดกับแดงเลือดนกแบบนี้แล้วก็ตัวฝากระโปรงจะมีสติ๊กเกอร์คำว่า X คาดกลางเป็นสีเทานะครับเอกลักษณ์เด่นชัดเลยนะครับว่า X Series แน่นอนสวยจริงนะครับมองไปเนี่ยเฮ้ยมันสวยมากนะครับเห็นแล้วสะดุดตาน่าใช้ขับใครขับเนี่ยเขาบอกเลยว่าดูดีมีภูมิฐานแน่นอนนะครับ อย่างครั้งก่อนนะครับลูกค้าผมมาออกไปนะเป็นอาจารย์นะครับอธิการบดีนะครับของมหาลัยเลยนะครับก็ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับที่ได้รถสวยๆไปใช้นะครับ อยากได้รถสวยกระบะสี่ประตูแบบนี้นะครับก็บอกเลยว่าคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ ออปชั่นมีอะไรให้บ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ รถสภาพเดิมไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime ครบๆแบบนี้มีในเรื่องของไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวมาให้ครบซ้ายขวาและก็ตกแต่งด้วยสเกิร์ตพิเศษมาให้นะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับแต่งมาให้ครบแล้วสำหรับรุ่นพิเศษรุ่นนี้เลยนะครับ สันคมชัดเจนนะครับ roll bar เนี่ยก็มีให้ครบสำหรับ X Series นะครับตัวยางนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นนะแม็กขอบสิบแปดขอบเดิมครับ แม็กเดิมนะครับเดี๋ยวยางเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นไปเลยนะครับล้อหน้าดิสเบรกระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อสภาพกริปสภาพใหม่นะครับเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มค่ามากๆคันนี้นะครับคุ้มค่ามากนะครับ กระจกหน้าสภาพเดิมๆนะครับของเดิมจากศูนย์นะครับนี่ เอ จี ซี Auto Move นะครับของเดิมไปรับประกันให้นะครับ ฟิล์มกรองแสงติดมาให้ครบสภาพสวยน่าใช้นะครับเป็นกระบะยกสูงนะครับน้ำท่วมไม่ต้องห่วงครับยกสูงอยู่แล้วนะครับลุยได้ทุกเส้นทางทางเลียบทางฝุ่นขึ้นเขาขึ้นดอยสบายใช้งานเข้าไร่เข้าสวนสบายมากนะครับคันนี้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานและผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับอันนี้คือแบบดาวน้อยๆนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับถ้าประวัติดีเคดีก็บอกเลยว่าผ่อนสบายแน่นอนรายได้ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน คันนี้บอกเลยว่าซื้อได้นะครับท้ายเดิมสภาพสวยมีกันชงกันชนให้ครบกล้องถอยมีให้พร้อมนะครับสภาพสวยเดิมนะครับ ตัวรถเนี่ยเรียกว่าเดิมทั้งหมดเลยนะครับกล้องก็มีให้พร้อมนะครับ แล้วก็ roll bar มีครบครบพร้อมๆแบบนี้นะครับ สวยงามหล่อน่าใช้นะครับและดูช่วงล่างนะครับเดี๋ยวไปให้ดูช่วงล่างเลยนะครับช่วงล่างเดิมท่อเดิมลูกลูกหมากเดิมทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ ลูกลูกหมากเดิมไม่มีน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอนนะครับคัดเกรดให้แล้วการันตีให้เลยแม็กไลเนอร์ใหม่กริปของแท้จากศูนย์ครับ แม็กไลเนอร์เรียกว่าสวยใสสภาพไร้ที่ติเลยนะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างเดิมแท้แบบนี้ครับสภาพสวยงามเลยนะนี่ครับ รอยตรงรอยต่อสภาพกริปนะครับ แล้วเปิดดูตรงนี้ดูนะครับนี่ซีต้องเดิมแบบนี้เห็นไหมนี่ครับเดิมๆนะไม่มีทำไม่มีชนนะครับ ซ้ายขวาเดิมทั้งหมดนะครับนี่สภาพสวยงาม แล้วก็ roll bar นะครับเป็นหมื่นไม่ต้องติดเพิ่มติดมาให้แล้วตั้งแต่โรงงานเลยนะครับพอเป็นรุ่นพิเศษครับใครอยากเป็นคนพิเศษโทรหาไปเลยนะครับ สวยน่าใช้และบอกเลยเป็นรุ่นที่หลายคนถามหาตามหากันเยอะมากคือ X Series เนี่ยแหละครับ สวยไม่ซ้ำใครจริงๆนะครับล้อหลังได้ดรัมเบรกขอบสิบแปดนะครับเดิมสวยงามนะครับ และด้านในนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ เบาะได้เป็นเบาะหนังครับ ได้เบาะหนังสภาพกริบๆใหม่ๆมีแอร์หลังให้ครบแบบนี้นะครับ คอนโซลสวยสีดำนะครับคอนโซลสวยสีดำแบบนี้นะครับหลังคาสภาพเดิมนะครับดูเลยนะครับนี่หลังคาสภาพเดิมเสาอากาศเสาตั้งแบบนี้ด้วยนะครับ รถเดิมสภาพงามสวยน่าใช้สนใจติดต่อหาไปได้เลยนะครับคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับเบาะได้เบาะหนังทั้งหมดนะพวงมาลัยนะครับเป็นบุนุ่มด้วยนะครับ นี่เป็นบุนุ่มแบบนี้จับกระชับมือไม่ลื่นแน่นอนแล้วก็มีในเรื่องของพวก เรียกว่าอ่า ฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวสตาร์ทดูดีกว่านะครับกุญแจเป็น keyless นะครับไม่ใช่ key ไขนะถ้าตัว Z ธรรมดาจะเป็นแบบกุญแจบิดไขแต่ว่าตัวนี้ได้เป็น keyless แล้วนะครับ keyless คือสัญญาณ wireless อะไว้ง่ายสัญญาณไฟพวกอ่าเหมือนบลูทูธอะไรเงี้ย push start ได้เลยนะครับก็ง่ายๆครับขึ้นมานั่งปุ๊บนะครับเหยียบเบรก เหยียบเบรกแล้วกด push start ตรงนี้นะครับก็สตาร์ทได้เลยเพราะกุญแจอยู่ในรถแล้วนะครับนี่เป็นไงกุญแจใหม่ๆที่สวยงามนะครับสวยงามนะครับคันนี้ กุญแจมีให้ครบนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ Full Option นะทางขวาเนี่ยก็จะคือเป็นล็อก Cruise Control ล็อกความเร็วได้นะครับ ขับแปดสิบล็อกแปดสิบได้เลยนะครับขับไม่เกินแน่นอนไม่ไม่โดนใบสั่งแน่นอนนะครับทางซ้ายรับสายวางสายหรือสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับพวงมาลัยนะครับปรับระดับได้นะครับสูงต่ำ แล้วก็ ออกได้สองทิศทางนะครับโอเคสวยงามนะครับ ส่วนเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่มาดูกัน นะครับไมล์หกหมื่นห้าพันโลครับ ไมล์หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับส่วนที่ขึ้นว่าเป็นรูปประแจนั่นคือการตั้งนะครับการตั้งค่ารถว่าเออควรเข้าเช็คระยะเมื่อไหร่นะครับสามารถจะลบออกได้นะครับเวลาเปลี่ยนของเหลวแล้วก็ตั้งใหม่ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเป้แนะนำว่าทำยังไงนะครับก็รู้เฉพาะช่างเท่านั้นแหละครับที่ทำได้ก็คือเป้นี่แหละก็รีวิวสไตล์ช่างเนาะ จอมีให้ครบทัชสกรีนได้นะครับกล้องหลังมีให้พร้อมแบบนี้เป็นไงเห็นไหมครับ กล้องหลังมีให้พร้อมเห็นไหมกล้องหลังมีให้พร้อมครับจอทัชสกรีนจอถอยชัดเจนคมๆนะครับ คอนโซลสวยๆเป็นสีดำบุนุ่มแบบนี้ นะครับสวยงามสภาพนางฟ้าเลยสวยจริงนะครับรถเดิมงามจริงนะครับใหม่กริบเลย สติกเกอร์จากป้ายแดงยังอยู่ครบเลยดูสิครับ ใหม่กริบนะครับด้านในพรีเมียมมากนะครับ ด้านในพรีเมียมมากนะครับแล้วเราบอกเลยนะตัวนี้นะครับเวลาขึ้นเขาลงเขามีโหมดของเกียร์ลงเขาให้ด้วยนะครับครบนะมีให้ครบเลยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะปกตินะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับบลูทูธมีครบนะสวยงามครับ ส่วนพวกกระจกต่างๆเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับนี่ เป็นปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับปรับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้า แล้วก็มีสติ๊กเกอร์จากป้ายแดงอยู่ครบด้วยนะครับนี่ ไม่เคยแกะเลยคิดดูเอาครับใช้มาหกหมื่นกว่าโลแล้วดูสติ๊กเกอร์ คิว อาร์ จากป้ายแดงยังอยู่ครบๆเลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆรถเดิมรถสวยนะครับคุยง่ายสไตล์สไตล์ช่างครับก็ไปกันเองนะครับ ไปกันเองคุยง่ายครับ D-Max นะครับบอกเลยว่าเครื่องนุ่มๆนะครับ หนึ่งจุดเก้า ฝากระโปรงเดิมสวยสภาพเดิมนะครับโครงสร้างบอดี้เดิมทั้งหมดนะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยก็หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะผมบอกเลยนะว่าประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เครื่องเดิมไม่แกะไม่ขายสภาพใหม่กริปนะครับนี่สภาพใหม่กริปเลยนะครับ ใหม่มากนะครับ ระบบมงระบบแบตต่างๆเดี๋ยวไปเช็คให้แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมานะครับแผ่นเพจอยู่ครบๆชุดคานลงคานหน้าแก้มต่างนะครับต้องเดิมแบบนี้เห็นไหมเนี่ยต้องเดิมแบบนี้เท่านั้นนะครับเดิมนะไล่ดูนะครับนี่ดูแบบนี้ไล่ไปเลยครับตามโครงตามขอบเดิมสวยนะครับหัวนงหัวน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับ ฝาเดิมซีลเดิมสีเดิมโรงงานนะครับรูกลมคมกริบนะครับนี่สภาพสวยแบบนี้ ใครอยากได้รถสวยกระบะพร้อมใช้โทรหาเป้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ระบบเบรก เอ บี เอส น้ำมันเบรกนะครับระบบเทอร์โบต่างเป้ตรวจสอบให้หมดกรองอากาศกรองแอร์ดูแลให้หมดแล้วสปาขัดสีให้นะครับดูแลไปกันเองเรียกว่า เอาง่ายๆครับเหมือนกับคุยกับช่างนะครับ ก็คุยง่ายๆรีวิวง่ายๆแบบนี้แหละครับ รถคันนี้สวยมากนะครับราคานะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เรทผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ดอกเบี้ยสองบาทกว่าสนใจติดต่อเบอร์ของเป้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ ลูกค้าคนสนใจนะครับกระบะสี่ประตู X Series สวยๆแบบนี้รถปียี่สิบสองครับไม่ หกหมื่น กว่าพันโล หกหมื่นห้าพัน โลนะครับสวยเดิมหล่อน่าใช้เกียร์ออโต้ครับรถเดิมสภาพสวยรถคันนี้นะครับยังโสดยังว่างสนใจจับจองได้เลยนะครับทำสัญญาถึงหน้าบ้านทั่วไทยรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านครับติดต่อหาไปเลยวันนี้ขอตัวนะครับลาไปก่อนนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าตรวจแล้วสองร้อยเจ็ดสิบสามรายการได้เกรด A เลยนะครับรถเกรด A ห้าดาวแบบนี้น็อตไม่ขยับสนใจติดต่อมานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสนใจติดต่อได้เลยนะครับ